Club Love.
กลับเข้ามานะคะคลับเลิฟนะคะอ่ะเอส
ใช่แล้วค่ะ
เอ็ม เอส ดีกว่า
นะคะ เอา เอส เอ็ม เอส วันนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถที่จะแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะว่าถ้าคุณเนี่ยนะคะ คุณคิดว่าพฤติกรรมแบบไหนน่าสงสัยว่าแฟนคุณเนี่ยจะนอกใจนะคะ ลองส่งมา
เอา ทีแรกเลยพี่เล่าให้ฟังนะ
จ้ะ อืม ยังไง
ถ้าแฟนนอกใจจำไว้เลยนะ
ค่ะ จ้ะ
ถ้าแฟนนอกใจเนี่ย
อืม
เขาจะทำดีมากขึ้น
อืม จากที่แบบปกติอย่างเงี้ยแหละอยู่ๆเอ๊ะมาทำดีมากเกิน
ปกติอย่างเงี้ยเอ๊ะทำไมทำดีมากขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ทำดีมากขึ้นเนี่ยคุณจำไว้เลยนะว่ามีอยู่สองกรณี
ค่ะ อืม
นะคะคือคืออาจจะนึกสงสารเราเราทำดีมานานก็เพิ่มมากขึ้นอีกอันหนึ่งก็คือแบบว่ามีอะไรมีมีแอบมีกิ๊บแอบนอกใจ
ค่ะ อ
พอแอืบมีกิ๊กแอบนอกนอกใจเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเขาทำผิดในใจแล้วมันจะแสดงอ่าออกโดยการทำดีกับเรามากขึ้น
ม ค่ะ ค่ะ
หรือไม่อย่างนั้นก็ร้ายกับเราไปเลย
อ๋อ ค่ะ มีสองอย่างนี่แหละ
มีสองอย่างดีกับเรามากขึ้นหรือร้ายกับเรามากกว่าเดิม
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าทำตัวเสมอต้นเสมอปลายทำยังไงอย่างนั้นน่ะคุณดูแล้วก็เวลาพูดอะไรชอบหลบตา
อืม อา ไม่กล้าจ้องสายตา
คือทำดีทำดีแต่แต่หลบตา
ค่ะ
คือพี่เคยคุยกับนักจิตวิทยาคนหนึ่งนะเขาบอกเลยบอกว่าคนนอกใจเนี่ยคือทำดีมากขึ้นแต่หลบตาเวลาทำดีอ่ะไม่กล้าสู้ตา
อืม อืม อา เวลาคุยด้วยก็จะแบบ เออไม่กล้า
มันมันมีอะไรซ่อนอยู่
อ๋อยนะ
อืม
อะ แล้วก็มีอีกหลายเหตุการณ์นะคะที่ว่าสามารถที่จะบ่งบอกเนาะว่าเขาอาจจะแบบ เอ๊ะ แฟนเราอาจมีชู้หรือเปล่า หรือแอบมีคนอื่นหรือเปล่า
อืม
เขาบอกอย่างแรก
อ่าแต่ว่า
อ่า เชิญ
ค่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนึกขึ้นมาได้
เชิญค่ะ อืมค่ะ
คือเมื่อกลางวันเมื่อเย็นนี้รายการปากมันพี่พูดบอกว่าอ่าเรื่องการมีเซ็กเนี่ย
ค่ะ
มันช่วยรักษาโรคได้
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
พี่บอกนิดนึงนะคะก็การมีเซ็กเนี่ยรักษาโรคหัวใจ
อืม
กับโรคลดคอเลสเตอรอลได้
ค่ะ
เรื่องจริงนะคะพี่อ่านมาจากนิตยสารฉบับหนึ่งนะคะคู่สร้างคู่สมคุณลองไปคู่สร้างคู่สมเนี่ยจะเป็นหนังสือที่ข้อมูลทั้งหมดอะข้อมูลดิบทั้งหมดคือข้อมูลจริงนะคะ
จ้ะ ค่ะ
เป็นข้อมูลจริงๆนะคะไม่มีการตกแต่งไม่มีการเสแสร้งเพราะว่าคุณลองอ่านหนังสือคู่สร้างคู่สมเนี่ยมันเป็น
อืม
คือคือ
มันให้ความรู้ดีนะคะ
มันให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องผัวเมียค่อนข้างค่อนข้างโอเค
ค่ะ บางทีมันก็มีเรื่องแบบ เออ มันมีแบบนี้ด้วยแปลกๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ อะไรประมาณนั้นอืม
อ่าแต่ว่าบอกเลยว่าลดคอเลสเตอรอลแล้วก็รักษาโรคหัวใจได้
อืม
แล้วมีอีกมากมายหลายโรคเดี๋ยวพรุ่งนี้จะตัดมาให้หยิบมาแล้วลืม
ค่ะ อา อ๋อ หมายถึงว่าเซ็กซ์ใช่ไหมคะ
หยิบเออเรื่องเซ็กเนี่ย
อืม
การมีเพศสัมพันธ์กันระหว่างผัวเมียนะคะแล้วก็ไคลแม็กซ์ด้วยกันทั้งคู่ต้องไคลแม็กซ์นะ
ค่ะ จ้ะ
ต้องไคลแม็กซ์นะคะถ้าเกิดว่าผัวไคลแม็กซ์คนเดียวเนี่ยผัวจะรักษาตัวคนเดียวแต่ว่าจะเพิ่มโรคภัยไข้เจ็บให้เมียด้วยนะคือโรคเครียด
ค่ะ
คือผู้หญิงหลายคนเนี่ยเวลามีอะไรกับสามีแล้วเนี่ยแล้วก็แล้วก็ไม่ถึงจุดสุดยอดจะบอกเลยนะคะว่า
อืม
อ่าผู้หญิงเนี่ย
ค่ะ
ทำได้ทำได้รักผัวผัวทำผัวมีความสุขเราก็ happy แล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
ทุกคนจะพูดแบบนี้หมด
อืม
นะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีความเครียดแฝงตัวอยู่ในความรู้สึกอ่าที่ให้อ่าความรู้สึกว่าไม่เป็นอะไรเนี่ยคำว่าไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไรถ้าผู้หญิงพูดคำว่าไม่เป็นอะไรนั่นน่ะนั่นแสดงว่ามันเป็นอะไร
อืม ค่ะ อืม อ๋ออืม
แล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรสามีเสร็จรู้ไหมว่ามันจะมีความเป็นอะไรอยู่ในนั้นก็คือโรคเครียด
อืม อืม
นะครับผู้หญิงหลายคนที่ไม่ถึงจุดสุดยอดเลยจะเป็นผู้หญิงที่สติเนี่ยสติสตางค์สู้ผู้หญิงที่ไคลแม็กไม่ได้เพราะว่าการไคลแม็กเนี่ยมันคือการผ่อนคลาย
ค่ะ ค่ะ
ร่างกายมันหลั่งเอนโดฟินออกมาทำให้ร่างกายมีความสุขผิวพรรณเปล่งปลั่ง
อืม ค่ะ
รักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆแล้วในขณะเดียวกันน่ะพอถึงจุดสุดยอดเสร็จปุ๊บเนี่ยร่างกายมันจะหลั่งเมลาโทนินออกมานะคะตัวยานอนหลับออกมาจากร่างกายมนุษย์เรา
อืม ค่ะ อืม
นะครับพอเสร็จมันจะหลั่งออกมา
ค่ะ
พอหลั่งออกมาเสร็จปุ๊บลองสังเกตดูนะว่าผู้ชายหลายคนเนี่ยหลับคานะโอพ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 อไคลแม็กซ์เสร็จปุ๊บล้มตัวลงนอนแล้วหลับไปเลย
อืม
ผู้หญิงหลายคนก็เช่นกันบางคนลุกลุกไม่ได้ลุกไปล้างเลยนะพอหลับไคลแม็กซ์เสร็จปุ๊บเนี่ยเมลาโทนินมันหลั่งหลับไปเลยค่ะหลับคาเคไปเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ผู้หญิงมันมีแบบนี้จริงๆด้วย
ค่ะ
นะครับเพราะมันเป็นเรื่องทางวิชาการนะคือ
ค่ะ
กลไกของร่างกายมนุษย์เราเนี่ยมันมีมากมายหลายซับซ้อนมากๆนะคะร่างกายมนุษย์เรามันจะมียารักษาโรคอยู่ในตัวนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
คือการมีเซ็กเนี่ยคือการพักผ่อนที่ดีที่สุดอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันเพราะว่า
อืม
มันจะหลั่งสารเมลาโทนินทำให้ง่วงนอนออกมานะคะเอนโดฟินมันจะหลับไปด้วยความสุข
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดถึงจุดสุดยอดแล้วหลับไปเลยเดี๋ยวมันจะหลับด้วยความสุขตื่นเช้ามาคุณลองสังเกตดูนะว่าถ้าเสร็จนะคะถ้าเสร็จเนี่ยมันจะเปล่งปลั่งใสเนียนไปหมดเลยผู้หญิงนะคะผู้ชายก็เหมือนกัน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ความเครียดมันจะไม่มีตื่นเช้ามาแล้วก็ถ้าเกิดว่าตามตำราจีนเนี่ยนะเขาจะบอกว่าจะจะเฮงด้วยนะ
ค่ะ
จะโชคดีถ้าผัวเมียเอากันแล้วถึงจุดสุดยอดอะ
ค่ะอืม
นะคะ
นะคะ
อ่าเพราะฉะนั้นเอากันซะผัวเมียแต่ถ้าไปเอานอกบ้านจะซวยนะจะบอกให้
อะ โอเค ค่ะ ขออนุญาตรับสายนิดหนึ่งสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เชิญค่ะ
อ่าอยากจะทราบว่ามีแฟนหน้าอกเล็กอะครับ
ค่ะ
อ่ามีพอจะมียาตัวไหนที่ว่าทำให้หน้าอกใหญ่ได้ไหมครับ
อ่าคุณโทรไปเบอร์นี้เลยค่ะศูนย์เก้าหนึ่งค่ะ
อ๋อค่ะอืม
ครับ
สามศูนย์หนึ่ง
ครับ
ห้าสามศูนย์หนึ่ง
ครับผม
อ่าโทรไปเบอร์นี้จะทำให้หน้าอกใหญ่นะ
ค่ะ
ครับ
โอเคนะคะ
โอเคค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ อะสำหรับวัน
พี่กินยังนูน
ครับ
เออ
นูนจนดูใหญ่ครับเนี่ยดูใหญ่ขนาดนี้ดูสิ
อืม
ใหญ่จนแบบ มาเริ่มเทิมเลยพี่อะ
อืม <chuckles>
ผู้หญิงผู้หญิงนี่ผู้หญิงบางคนอายเลยนะอย่าไปใกล้พี่นมใหญ่มาก
ผู้หญิงอาย <chuckles> นะคะ อะ วันนี้นะคะคุณคิดว่าพฤติกรรมแบบไหนน่าสงสัยว่าแฟนคุณนอกใจนะคะ เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับคุณหรือเปล่า หรือว่าตอนนี้กำลังสงสัยอยู่สามารถโทรเข้ามาได้นะคะศูนย์
อืม
สอง เก้า หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สอง หรือว่า ศูนย์ สอง เก้า หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด แปด ส่วน เอส เอ็ม เอส นะคะ ถ้าจะสอบถามกันเข้ามาก็สามารถส่งมาได้ที่ สี่ สอง สี่ เจ็ดสองเจ็ดหก หรือว่าถ้าอยากไปเที่ยวเชียงใหม่นะคะ พักผ่อนกับคู่รักนะคะ
อืม
ก็กติกาก็คือพิมพ์คำว่า Club Love ก่อน แล้วก็ตามด้วยข้อความเท่านั้นเอง
อืม อ่ะส่วนใครอยากไปฮ่องกงกับพี่นะครับซื้อทัวร์ไปตามปกติเลยนะคะสองหมื่น
อืม จ้ะอืม จ้ะ
สองหมื่นสามพันเก้าร้อยบาท
ค่ะ
นะคะคือไปไหว้พระกันไปวัดกังหันกัน
จ้ะ
นะครับไปไหว้ที่หาดวิกตอเรียพีคไปขอคู่
อืม
นะครับไปขอความโชคดี
ค่ะ
นะครับไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมพี่จะไปแก้บนเจ้าแม่กวนอิมด้วยแล้วก็ไปช้อปปิ้งรถทั้งเกาะด้วย
ค่ะอืม
นะครับคือรถทั้งเกาะเนี่ยหมายความว่าคือทุกแบรนด์เนมทุกยี่ห้อทุกอย่างบนเกาะฮ่องกงนะคะตอนนี้ลดครึ่งราคา
ค่ะ อืม
เป็นอย่างน้อยนะสมมติตัวละร้อยเนี่ยเหลือห้าสิบบาทบางตัวตัวละร้อยเหลือสามสิบบาทยังมีเลย
อืม ค่ะ อ๋อ อื้อฮือ
นะคะทุกยี่ห้อ
ค่ะ
และพี่ไปทีหนึ่งถุงปุ๋ยแล้วนะกลับมาเพราะมันถูกมาก
เออ ค่ะ
หมื่นนึงเนี่ยใส่ปีนึงยังไม่หมดเลยพี่ไปซื้อที่เนี่ยอยู่เมืองไทยหมื่นได้สองตัวเอง
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็พอไปเนี่ยถือว่าไปพักผ่อนแล้วก็จะไปเที่ยวแบบสำเพ็งเมืองไทยด้วย
เออค่ะ
แล้วก็จะไปเที่ยวอ่ามีมากมายหลายที่เลยนะ
ขึ้นกระเช้า
ขึ้นกระเช้าอยู่แล้วนะคะแต่ว่าอยากจะไปไหว้กังหันนะวัดกังหันเนี่ยวัดกังหันเนี่ยจะทำให้โชคดีมีชัยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
จะทำให้ปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปจากตัว
อืม
คือมหาเศรษฐีทั่วโลกจะบินมาแก้จะบินมาแก้อ่าแก้เคล็ด
มาที่วัดนี้ ค่ะ
ที่ฮ่องกง
ค่ะอืม
แล้วก็พอไปเสร็จปุ๊บเนี่ยใครอยากจะไปซื้ออ่าของแท้นะคะ
ค่ะ
กังหันกวักทรัพย์กังหันแบบว่า
อืม
ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกจากตัวเนี่ยเขาจะพาไปที่หนึ่งเพราะซึ่งที่เนี่ยเขาได้สัมปทานจากวัดนี้วัดกังหันนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทำเป็นเครื่องประดับไม่ว่าจะเป็นจี้ห้อยคอแล้วก็เป็นเป็นเป็นแหวนพวกนี้นะคะเป็นทองคำ
เป็นแหวน ค่ะ ค่ะ
นะคะก็เขาจะหมุนแล้วก็เอาไม่ดีออกไปแล้วก็จะมีบัวหิมะด้วย
อืม
บัวหิมะเมืองไทยแพงมากอ่ะ
ค่ะ
ที่นั่นถูกมากเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ ไปเที่ยวด้วยกันนะคะไปกินอาหารจีนกันไปเดินช้อปปิ้งกัน
อ่ะ ค่ะ
นะครับไปขึ้นกระเช้ากันไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมกัน
อืม ค่ะ
นะครับไปขึ้นเครื่องบินเมาส์กันไปจัดคลับเลิฟกันบนเครื่องบินดูซิว่ากูจะแรงขนาดไหน
โอ้โห เออ <chuckles> หนูว่าแฟนคลับน่าจะมัว
น่าจะเพิ่ม
มัวแต่ช้อปปิ้งอะค่ะ <chuckles> ไม่ได้สนใจแล้วตอนนี้
<laughs>
อุ้ยพี่อ้วนไปเดินตรงนู้นกันเถอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สนุกสนานกันนะคะ
อ่า
คุณผู้ชมก็สามารถที่จะโทรมานะคะตอน
ขอเบอร์นี้ขอเบอร์นี้ใครอยากไปฮ่องกงนะคะเหลือประมาณ
อ่า ลองโทรสอบถามดู
หกเจ็ด ที่เองเราจะไปกันกวนใหญ่แล้วรถบัสคันหนึ่ง
ค่ะ อืม
นะคะตอนนี้ทางรีเทิร์นก็ไปด้วย
ค่ะ
นะคะแล้วก็คุณหมอน้องก็ไปด้วยหมอน้องที่ดูดวงแม่นๆอ่ะเบอร์นี้เบอร์นี้ค่ะ
ค่ะ ศูนย์ ค่ะ ศูนย์เก้าหนึ่ง นะคะ สามศูนย์หนึ่ง ห้าสามศูนย์หนึ่ง นะคะ และอีกหนึ่งหมายเลขค่ะ ศูนย์แปดหก เจ็ดสองสอง สี่แปดหนึ่งสาม รีบโทรนะคะ สำรองที่นั่งได้ตอนนี้ยังเหลือกี่ที่ไม่แน่ใจแต่โทรไปก่อน
อืม
รีบโทรไปก่อนนะคะ
อืม
อืม จะได้ไปฮ่องกงกัน
อ่านะคะอ่ะส่วนวันนี้ดีกว่ากลับเข้ามาที่คลับเลิฟดีกว่า
มา ต่อมา มา เขาบอกว่าอย่างแรกเนี่ยอาจจะเป็นที่สันดานได้ไหมคะ นี่เขาพูดถึงนะคะว่าเหตุการณ์ที่แบบทำให้
อืม
ต่างคนต่างแบบมีการนอกใจซึ่งกันและกันเนี่ยเกี่ยวกับสันดานไหมคะ
สันดานก็มีส่วนสิ
อืมค่ะ
นิสัยเจ้าชู้นิสัยแบบว่าเอาไม่เลือกหรือว่าอ่อยอ่อยไม่เว้นอ่อยไม่ยั้งเนี่ยมันก็มีในคนบางคนนะคะไม่ใช่เป็นไม่ใช่เป็นส่วนใหญ่นะ
ค่ะ อืม ค่ะ
คือคือพี่บอกแล้วว่าสันดานมนุษย์เราเนี่ยนะคะมันก็คือสัตว์โลกบนบนบนสัตว์สัตว์มีชีวิตอย่างหนึ่งบนโลกใบนี้มันต้องมีการสืบพันธุ์มันต้องมีการอะไรต่างๆนานาอยู่แล้วมันเป็นตามธรรมชาติของการสืบพันธุ์
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะคะแต่พี่อยากจะให้คนเราเนี่ยนะคะมีมีความรักมีความซื่อสัตย์เหมือนนกอยู่สองอย่างเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามีนกอะไรบ้าง
อ่ะขออนุญาตรับสายนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
พอดีค่ะพอดีจับได้ว่าแฟนนอกใจค่ะ
อ่าลองเล่าให้ฟังหน่อยนะคะ
ยังไงอะคะ
ค่ะพอดีจับได้ว่าแฟนนอกใจค่ะ
รบกวนปิดเสียงทีวีก่อนนะคะ
ก็
ถ้าปิดแล้ว
เวลาโทรติดแล้วทุกคนก็ต้องปิดเสียงโทรทัศน์นะคะแล้วก็ฟังจากโทรศัพท์เท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะเพราะว่า
ปิดหรือยังปิดยังคะ
ปิดแล้วค่ะ
โอเคเสียงมันสะท้อนเนาะ
อ่าพูดเลยค่ะพูดเลยค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะพอดีจับได้ว่าแฟนนอกใจค่ะ
ค่ะจับได้ยังไง
นะค่ะ แล้วทีนี้หนูก็ทำเป็นแกแกล้งว่าไม่รู้เรื่องอะค่ะ
ค่ะ กระจับได้ยังไงคะเหตุการณ์ลองเล่าก่อนหน้านี้นิดนึงค่ะ คือเขามีพฤติกรรมยังไงทำไมเราถึงสงสัยแล้วทำแบบไหนถึงจับได้อะค่ะลองเล่าตั้งแต่แรกนิดนึงได้ไหมคะ
ก็ ก็ ปกติก็เป็นคนไม่ค่อยแต่งตัวใช่ไหมคะ
ค่ะ
พอดีช่วงว่าพักหลังๆนี่ลาออกจากบ้านก็จะแต่งตัวออกไป
อ๋อสามีใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าแต่งตัวเนี้ยบมากขึ้น
แล้ว ค่ะแล้วก็
อ่าโอเค
กลับบ้านก็ไม่ค่อยตรงเวลาค่ะ
อ่าฮะค่ะ
ค่ะแล้วเวลามีโทรศัพท์เข้ามาก็จะตัดสายทิ้งตลอดแล้วก็จะออกไปคุยข้างนอกบ้าน
อืมอ่ะมีสามอย่างค่ะ
พอดีหนู ค่ะหนูพอดีหนูสืบรู้ว่าก็เขาไปมีผู้หญิงอื่นนะคะ
สืบรู้แล้วแน่นอนแล้ว
ค่ะ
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 แล้วหนูทำไงคะเนี่ยตอนเนี้ย
หนูก็ทำเป็นแบบแกล้งโง่ทำเป็นไม่รู้อะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามีลูกด้วยกันสองคน ถ้ากลัวเปิดเผยไปก็กลัว
คือ
อืม
เขา กลัวถ้าเราพูดออกไปกลัวเขาจะเปิดเผยอย่างเงี้ยค่ะเลยทำเป็นแกล้งโง่ไม่ไม่รู้ไม่ชี้
ก็เลย
อ๋อกลัว
เหรอ
ค่ะ
แล้วเขายังดูแลเราทุกอย่างเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมค่ะ
อืม
เหรอคะเราเราเรามาลองเราเราเรา คือถ้าเป็นพี่พี่จะคุยนะคุยกันอย่างเบาๆแบบมีสติไม่ทะไม่ทะเลาะกันนะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
เออ
คุยแบบไหนคะพี่
อืม
ก็คุยจริงๆบอกว่าเออไปมีอะไรนอกบ้านหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือถ้าเกิดว่ามีเนี่ยเลิกนะไม่เป็นไรเลิกเธอะอะไรเงี้ยสงสารลูก
เขาเขาเขาไม่ยอมเลยค่ะเพราะว่าเขารับเลี้ยงมาประมาณสองปีแล้วค่ะ
อ๋อ
รับเลี้ยงคนนู้นน่ะเหรอ
ค่ะ
อ๋อเป็นเรื่องเป็นราว ผู้หญิงคนนั้น
อืม
ค่ะ
เขาทำงานที่เดียวกันเหรอคะหรือว่าไงคะ
เขาเขาไม่ได้ทำงานค่ะคือแฟนหนูเนี่ยเป็นคนที่เล่นการพนันค่ะ
อ๋อค่ะ
เขาจะไปทำงานแต่เขาว่ารับเลี้ยงผู้หญิงก็ให้ใช้วันละสองร้อยสามร้อยจ่ายเข้าห้องก็ห้องให้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมอ่ะแต่ถ้าเกิดสมมติหนูทำใจได้แล้วส่วนใหญ่เขาดูแลเรา
ค่ะ อืม ค่ะอืม
นะคะก็คือพี่พี่เชื่อว่าเดี๋ยวเขาก็ปล่อย
ค่ะ
คือถ้าเกิดว่าเจอกันในบ่อนหรือว่าเล่นการพนันเจอกันแบบนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเขาปล่อยพี่เจอมาเยอะแล้ว
อืม แต่แต่ว่าก็อยากจะให้คุณพี่อะไรอย่างเงี้ยคือเก็บตังค์แล้วก็เผื่อไว้ในอนาคตนิดนึงเพราะว่าคือการพนันมันก็มันเป็นการความเสี่ยงอะเนาะ
เออเผื่อไว้ ไม่ได้ทำให้รวยอ่ะอืม
คือบางทีอาจจะทำให้แบบอยู่ๆวันหนึ่งเกิดอะไรขึ้นกับเราเราจะได้แบบมีการ
ค่ะ
อืม
ตั้งหลักกับชีวิตเรากับลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะพี่ว่าหนูทำถูกไหมคะว่าแบบแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้อย่างเงี้ยค่ะพี่
เนาะ
คือ คือต้องต้องต้องเยอะๆต้องคุยกันเยอะๆแต่ถ้าเกิดเขาดูแลเราตามปกติดูแลลูกดูแลเราให้แบบมีความสุขเหมือนเดิมแล้วก็มีเซ็กมีอะไรกับเราเหมือนเดิมนะนั่นแสดงว่าเขาก็ยกย่องเรา
ไม่ต้องถาม ค่ะ ค่ะ
คือเขายังกลับบ้านตลอดใช่ไหม
ค่ะค่ะ ค่ะกลับบ้านตลอดเลยค่ะแต่เขาจะไปหาผู้หญิงแค่ประมาณ สองสามชั่วโมงเนี่ยค่ะ
อืม
แบบไปแค่แอบแอบหลบหลบซ่อนไปเงี้ยพี่
ค่ะ
ก็เราก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรีแล้วก็ตั้งนิ่งๆไปก็ได้พี่ว่าเดี๋ยวก็เบื่อ
ค่ะ
แต่ตอนเนี้ยรู้สึกว่าผู้หญิงมันอยากจะเปิดเผยค่ะตอนเนี้ย
อืม อ๋ออยากจะแสดงตัวละ
ค่ะ
อืม
เพราะตอนนี้เริ่มทางทางแฟนเริ่มฐานะดีค่ะ พอดีเขาไปขายที่เขาได้เงินมาก้อนหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ
อืม
ทางผู้หญิงก็อยากจะเปิดเผยว่าให้
อืม
เวลาอยากออกหน้าออกตาเงี้ยพี่
ค่ะ
เพราะเวลาไปไหนเขาจะหลบหลบซ่อนกันเลยค่ะ เขาอยากจะเปิดเผยให้รู้ว่าเป็นเมียน้อยเป็นอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
เขาก็คงจะอึดอัดอะเนาะ
อืม
เขาคงจะอึดอัดอะ
ค่ะ
แล้ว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 เราไม่เคยคิดจะคุยกับสามีเราใช่ไหม
ไม่ถ้าหนูคุยไปหนูกลัวเขา เขาให้เรายอมรับอย่างเงี้ยพี่
หนูก็มี หนูก็มีเหตุผลเหมือนกันเนาะ
อืม
หนูกลัวกลัวเขาให้เรายอมรับผู้หญิงไง สู้เราแบบทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้แกล้งโง่ดีกว่า
อืม
แกโงกเออ
อืม
พี่ว่าหนูทำถูกไหมพี่แล้วหนูก็ค่อยๆเก็บเงินดึงเงินเอาไว้ให้
อ่ะดีดีค่ะ
อืม ค่ะ
ดีค่ะแล้วก็คือดึงเงินแต่ก็ยังทำความดีอยู่นะ
อืม
ทำทุกอย่างงานบ้านอะไรไม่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 บกพร่องค่ะทำทุกอย่าง
อ่าแต่งเนื้อแต่งตัวให้ดูสะอาดสะอ้านด้วยนะ
อืม
ค่ะพี่
จ้าค่ะนะอัน
อืม
แต่เราเราไปไหนเราก็แกล้งเออไม่ถามมากลับมาแล้วก็เออพี่กินน้ำกินข้าวแต่ไม่เคย
นี้
เออ
ถามว่า
อ่า
ดีแล้ว
ไปไหนมาอะไรมา
เอางี้โอเค
ค่ะอืม
ถ้าทำงี้โอเค
อืม
ทำถูกไหมพี่
ถูกถูก
ค่ะ
แล้วอย่างนี้เขาจะเลิกหรือเปล่า
อะไรนะ
เลิกกับเราอะเหรอเลิกกับทางนู้นอะเหรอ
เลิกกับ ค่ะพี่
พี่ว่าสักวันหนึ่งเขาก็ต้องเลิกถ้าเราเป็นคนดีอ่ะคือผู้หญิงที่ได้มาจากบ่อนหรือว่าหรือว่ามาคบกับสามีเราด้วยเพื่อต้องการเงินเนี่ยสักวันคนให้เขาจะรู้สึกจะอ้วกอยากอ้วกเอียนเองอ่ะ
อืม
เขาก็จะไม่อยากไปยุ่งกับเขาไปเองอ่ะผู้หญิงคนนั้นอ่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะเพราะว่าแฟนหนูว่าเป็นเป็นคนเจ้าชู้พี่
อืม
เดี๋ยวก็ไปช่างก็เถอะค่ะ
แต่ ค่ะแต่ส่วนมากแล้วผู้ชายแฟนหนูจะไม่เลิกหรอกแต่ส่วนมากผู้หญิงจะไปเอง
อ๋อ
เออ
เนาะก็
ดีดี
แต่แต่เราแต่เราต้องอดทนอ่ะ
ก็เราเป็นเมียตบเมียแต่งมีลูกอะเราก็ต้องทนสิ
ก็ลอง
นะคะ
ก็ลอง <chuckles> เขาเรียกอะไรนะเป็นกำลังใจให้แล้วกันแล้วก็
เออ
ลองดูกับคือทุกอย่าง
อีกระยะหนึ่งอีกระยะหนึ่ง
เราจะรู้ตัวเองแหละว่าเราไหวไม่ไหวยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนตอนนี้ก็คือทำดีที่สุดก็คืออย่างที่คุณพี่ทำอยู่ก็โอเคแต่อย่างที่บอกว่าอย่าลืมว่าเก็บตังค์ไว้บ้างแล้วก็เผื่อจะสร้างอนาคตอะไรมันก็คือเกิดขึ้นได้เนาะ
เออ อืม
นะคะ
ใช่ค่ะพี่
จ้ะอืม
เลิกเลิกกันไปก็เป็นคนอื่น
ก็พยายามทำเพื่อลูกแล้วก็ตัวเองไว้เยอะๆก่อน
เออ
นะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่
อ่า
ค่ะสวัสดีค่ะเนาะ
คือบางที
ไม่รู้ยังไง
เห็นไหมพี่แนะนำไม่ออกแล้วพี่จะแนะนำยังไงไง
คือคือเพราะว่าเขาก็
เพราะว่าเขาก็ทำถูกว่าเงียบๆก่อนไง
ใช่คือเพราะ พี่เขาตัดสินใจแล้วไงคือเหมือนว่าคิดอยู่แล้วว่ารู้ว่านิสัยแฟนว่าถ้าพูดไปปุ้งปึ้ง
อืม เขาจะรู้มากกว่าเรา
แฟนเขาก็จะต้องทางนู้นแน่แล้วก็กลัวมันมีปัญหากับลูกตัวเองก็นี่อยู่ใช่ไหมล่ะ
อืม อืม อืม
เออนะอ่ะก็นี่ก็คือวิธีแก้ไขของเขาคือเขารู้ว่าต้องทำไง
อ่า
นะคะอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อนะคะพร้อมกับ
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส ที่บอกว่าคนจะไปรั้งอย่างไรเขาก็จะไปเมื่อเขาไม่รักก็ปล่อยเขาไปเถอะอ่ะเดี๋ยวกลับมาค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ อืม
Club Love.